พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงทําคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมากที่สุดพระองค์หนึ่งของประเทศไทยคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งบรมราช,ชจักรีวงด้วยเหตุนี้ราษฎรจึงรักและเทิดทูนพระองค์เป็นที่ยิ่งไม่ว่าพระองค์จะเสด็จถึงไหนราษฎรก็พากันไปเฝ้าถึงนั้น มีทุกสุขอย่างไรก็กราบบังคมทูลให้ทรงทราบเพราะเมื่อทรงทราบแล้วก็มิได้ทอดทิ้งทรงเป็นพระธุระสั่งการและติดตามเรื่องโดยตลอดดังนั้นเมื่อเสวยราชครบสี่สปีได้มีการชักชวนกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีถวายเป็นพระบรมรูปส่งมา ที่ลานพระราชวังดุสิตประชาชนช่วยกันออกค่าก่อสร้างกันคนละเล็กคนละน้อยทั่วประเทศได้เงินเกินราคาเงินที่เหลือจากการสร้างพระบรมรูปนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนำมาสร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถวายเป็นพระราช,ชกุศลเป็นคุณประโยชน์ในการศึกษาของชาติ ราบเท่าทุกวันนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพสรินทราบรมราชนินีมีพระราชสมภพเมื่อวันที่20กันยายน พุทธศักราช2,396ในพระบรมมหาราชวังเสด็จขึ้นถเถลิงราชสมบัติเมื่อรัชกาลที่4ส,สวรรคตในวันที่1ตุลาคมพุทธศักราช2,411ขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง15พรรษาและกำลังทรงพระประชวรนนะเนื่องจากยังไม่ทรงบรรลุนิติภาวะ จึงต้องมีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ด้านบริหารแทนพระองค์ส่วนพระองค์เองก็ทรงศึกษาราชการและปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพระพรมมุขของชาติด้านศาสนาและราชประเพณีระหว่างห้าปีที่มีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินนั้นโปรดในการที่จะแสวงหาความรู้ และผู้ที่มีความสามารถในการงานทั้งพระราชวงศ์และข้าราชการการที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมสิงคโปร์รและอินเดียเป็นผลให้มีการปรับปรุงวัฒนธรรมของไทยที่ล้าสมัยเช่นเครื่องแต่งกายและทรงผมซึ่งเดิมสวมเสื้อแขนกระบอกมีผ้าคาดเอวและไว้ผมมหาไทยก็เปลี่ยนเป็นเสื้อชั้นนอกสีกระเป๋า ที่เรียกกันว่าเสื้อราชปรปแตนและไว้ผมอย่างสากลเป็นต้นการรับประทานอาหารเปลี่ยนจากนั่งกับพื้นเป็นนั่งเก้าอี้มีโต๊ะวางอาหารและใช้ช้อนซ่อมแทนเป๋าเปือ เมื่อพระชนมายุครบยี่สิบพรรษาก็ทรงผนวและเมื่อทรงลาสมณเพศก็รับพระราชาอำนาจคืนจากผู้สำเร็จราชการแล้วราชาพิเศษอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรมอีกคือเจ้านายข้าราชการที่เคยหมอบเฝ้าอย่างหมอบกระแตลุกขึ้นยืนถวายคำนับอย่างสากลพร้อมกันเมื่อประกาศพระราชาองค์การให้เปลี่ยนแปลงประเพณีในการเฝ้าจบลง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสเสด็จอยู่ในราชสมบัติ43ปีนานกว่าพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์นับตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีและเป็น43ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างขนานใหญ่ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาการปกครองและวัฒนธรรมพระมหากรุณาธิคุณมากมายพ้นที่จะพรณน,นาได้จบสิน้น ในด้านเศรษฐกิจทรงปรับปรุงในเรื่องการคลังก่อนอื่นเพราะรายได้ของแผ่นด,ดินเมื่อต้นรัชกาลมีเพียงปีละ4ล้านบาทเศษซึ่งก็เป็นแต่ตัวเลขสี่เป็นจำนวนมากทรงปรับปรุงจนปลายรัชกาลร,รายได้ของประเทศเพิ่มขึ้นถึง40ล้านบาทเศษทรงจัดการเรื่องภาษ,ษีอกร จากการส่งข้าวออกไปขายต่างประเทศซึ่งเคยได้รับเพียง24,000บาทต่อปีให้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเป็นพระราชกรณียกิจแรกที่ทรงปฏิบัติในด้านการคลังต่อจากนั้นก็ทรงวางระเบียบการคลังสใหม่โดยจะตั้งหอรัศดากรพิพัฒขึ้นในปีพุทธศักราช2416เพื่อเก็บรายได้ของแผ่นดินจากภาษีอากรมารวมไว้ณนะที่แห่งเดียวกัน เพื่อประโยชน์ในการควบคุมทั้งรายรับและรายจ่ายซึ่งประสบปัญหายุ่งยากเป็นอย่างมากเพราะระบบราชการเดิมเป็นระบบจตุสดมมีเสนาบดีหกกระทรวงคือมหาไทยกลาโหมเวียงวังคลังนาแต่ละกระทรวงก็มีกรมย่อยๆลงไปอีกแต่ละครมแต่ละกระทรวงก็มีรายได้ของตัวเองมีสารชำนระคดีเป็นของตนดังนั้น จึงทรงปฏิรูปเสม่เป็นระบบเทศาพิบาลแบ่งส่วนราชการออกเป็นกระทรวงอย่างสากลและกระจายอำนาจไปสู่ภูมิภาคในรูปของเทศาพิบาลมณฑลโดยให้งานของแต่ละกระทรวงขึ้นอยู่กับจังหวัดและจังหวัดขึ้นกับมณฑลเมื่อเป็นเช่นนี้การเก็บภาษีอกรก็สะดวกขึ้นเมื่อมีคลังจังหวัดและคลังมณฑลเก็บรวบรวมภาษีอกรส่งยังกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ทำให้พิกัดอัตราภาษีเสมอภาคกันทุกจังหวัดไม่ต้องเสียภาษีลักลั่นกันอย่างแต่ก่อนการจ่ายเงินตอบแทนให้กับข้าราชการก็วางอัตราได้แน่นอนตามตำแหน่งตลอดถึงเบี้ยบำนานไม่ต้องจ่ายเป็นเบี้ยวัดอย่างแต่ก่อนดังนั้นจึงได้เริ่มมีการทำงบประมาณแผ่นดินกันเมื่อปีพุทธศักราช2439หลังจากตั้งกระทรวงทั้งหลายได้4ปี ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการเงินส่วนพระองค์โปรดกล่าวให้แยกออกจากเงินของรัฐโดยเด็ดขาดปีหนึ่งจะถวายให้ทรงใช้ในฐานะพระประรมุขเท่าไรก็กำหนดไว้ในงบประมาณของทุกปีแต่ถึงกระนั้นก็ตามเงินที่ได้รับและจับจ่ายใช้สอยส่วนพระองค์ก็กลับเป็นประโยชน์แก่ราษฎรอีกเพราะทรงถือว่าทรัพย์นั้นราษฎรถวายให้ พระดำริเช่นนี้ทรงถือกันตลอดมาในราชาวงศ์ปรากฏเป็นสาธรารณกุศลที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างให้กับประเทศอย่างมากมายทรงจัดการเรื่องระบบการเงินให้ทันสมัยโดยการออกธนบัตรปรับหน่วยเงินให้เป็นหน่วยสิบเป็นบาทเป็นสตางค์ตราพระราชบัญญัติมาตราทองคําขึ้นเป็นผลให้เงินตราไทยเข้าสู่อัตราแลกเปลี่ยน กับเงินตราต่างประเทศอย่างมั่นคงจนถึงกับมีการตั้งธนาคารพาณิชย์ขึ้นในรัชกาลนี้ทางด้านการค้าทรงทนุกบำรุงทั้งการค้าขายภายในและการค้าต่างประเทศทรงสนับสนุนให้มีการเพิ่มผลผล,ผลิตบุกเบิกที่ดินเป็นนาเป็นไร่ขุดคลองส่งน้ำทั้งเพื่อการชลประทานและการสัญจรทางน,น้ำ ทรงสนับสนุนให้มีการสำรวจแร่เปิดเหมืองแร่ในทะเลออกกฎหมายอำนวยความสะดวกตั้งกรมป่าไม้เพื่อการอนุรักษ์ไม้การตัดถนนสร้างสะพานข้ามคลองทั้งในกรุงและต่างจังหวัดตลอดจนถึงทางรถไฟทั้งสายเหนือสายใต้และตะวันออกเริ่มกันอย่างขนานใหญ่ในรัชกาลของพระองค์ทรงสนับสนุนชักนำและโปรดให้ทางราชการดำเนินการอย่างแข็งขัน ทางทะเลมีการทำแผนที่ใช้ฟังสร้างประภาคารเพื่อประโยชน์ในพาณิชย์นาวีด้านการสื่อสารอันเป็นปัจจัยสำคัญในการเศรษฐกิจสงเร่งรัดให้มีการปริศนีโทรเลขตั้งแต่ยังไม่มีการตั้งกระสวนอย่างใหม่และเมื่อตั้งกระรวงแล้วกรมประสนีโทรเลขจึงเกิดขึ้นเป็นรากฐานของการสื่อสารที่มั่นคง ปัจจที่สําคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการพัฒนาชาติคือการศึกษาทรงเล็งเห็นในข้อนี้จึงทรงขวนขวายเป็นอย่างมากเพราะโบราณน,นั้นการศึกษาเน้นหนักไปในเรื่องอักษรศาสตร์และการปฏิบัติเพื่อประกอบอาชีพเช่นง,งานฝีมือต่างๆช่างผมช่างทองช่างปั้นเมื่อมีการติดต่อกับชาวโยุโรปมากขึ้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงเร่งปรับปรุงการศึกษาเพื่อให้ทัดเทียมอารยาประเทศซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักในการที่จะชักชวนราษฎรให้ส่งลูกหลานมาเข้าโรงเรียนเพราะเกรงว่าจะเอาไปหัดทหารให้ได้รับความระบาดต้องทรงตั้งต้นจากการขอบุตรหลานเจ้านายข้าราชการมาเข้าโรงเรียนที่ตั้งในพระบรมมหาราชวังมีโรงเรียนหนังสือไทยโรงเรียนมหาเล็กที่ตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนแผนที่ โรงเรียนภาษาอังกฤษและโรงเรียนปริยัติธรรมที่เก่งหน้าวัดพระศรีรัตนาศาสดารามต่อเมื่อพุทธศักราช2428ได้มีประกาศการเรียนหนังสืออันเป็นที่น่าจับใจมากความว่ามีพระบรมราชโอ,องการโปรดกล่าวโปรดกระหม่อมให้ประกาศแก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยและพ่อค้าราษฎรทั้งปวงทั่วกัน ด้วยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริเห็นว่าวิชาหนังสือเป็นต้นเขาคุณความเจริญของราชการบ้านเมืองยิ่งกว่าศิลปศาสตร์วิชาการอื่นๆทั้งสิน้นถ้าผู้ใดเล่าเรียนรู้ท่องแท้จริงถึงแม้จะเป็นคนตระกูลสูงต่ำอย่างใดก็สมควรที่จะทรงพระกรุณาชุบกล่าวเลี้ยงให้ได้ยศศักดิ์ รับราชการบ้านเมืองสนองพระเดชพระคุณตามคุณานุรูปท้วนทั่วกันตามกระแสพระราชดำรัสนี้ต่อมาลูกหลานราษฎรธรรมดาที่เล่าเรียนหนังสือเก่งก็ได้รับราชการขึ้นถึงชั้นเจ้าพยาเสนาบดีก็มีมากแต่ถึงแม้จะมีประกาศดังกล่าว และจัดตั้งโรงเรียนขึ้นตามวัดต่างๆมีวัดมหันเป็นแห่งแรกก็ยังไม่ค่อยมีเด็กมาเข้าเรียนต้องประกาศยืนยันซ้ำอีกจึงค่อยได้ผลมีโรงเรียนหลวงเกิดขึ้นตามวัดต่างๆเป็นอันมากเพราะทรงมีพระราชดำริว่านักเรียนจะได้คุ้นกับพระได้รับจริยธรรมของชาติโดยทางนี้เพราะ จริยธรรมของชาติไทยขึ้นอยู่บนพื้นฐานของพระพุทธศาสนาต่อมาการศึกษาได้แพร่หลายเป็นอย่างมากในรัชกาลนี้มีโรงเรียนแพทย์และพยาบาลอันเป็นรากฐ,ฐานของมหาวิทยาลัยมหิดลในปัจจุบัน รงเรียนกฎหมายรงเรียนในร้อยทหารบกโรงเรียนข้าราชการพลเรือนส่วนการศึกษาของเยาวชนทั่วไปก็มีการจัดตั้งกรมธรรมการขึ้นเมื่อพุทธศักราช2433แล้วยกขึ้นเป็นกระทรวงธรรมการเมื่อพุทธศักราช2435ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงศึกษาธิการตราบถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามในการพัฒนาชาตินั้นแม้จะให้การศึกษาอย่างไรแต่ถ้าพลเมืองยังไม่เป็นอิสระแกะต่ตนยังต้องตกเป็นทาสของผู้อื่นอยู่การพัฒนานั้นก็ย่อมไม่ได้ผลเมืองไทยแต่โบราณน,นั้นก็ยังมีการใช้ทาสเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆผิดกันแต่เป็นทาสลูกหนี้ได้อยู่กินกับนายเงินตลอดจนเครื่องนุ่งผมนายเงินก็าหาให้และลักษณะงาน ก็เป็นงานบ้านงานสูนงานนาแต่ถึงกระน,นั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชดำริว่าการที่จะปล่อยให้ราษฎรที่มั่งคั่งสมบูรณ์กดขี่ราษฎรที่ยากจนแม้เมื่อบุตรหลานที่เกิดมาก็ไม่พ้นจากการกดขี่นั้นเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งทั้งยังเป็นการถ่งวงความเจริญของชาติต่อไปในภายหน้า จึงทรงจัดการเลิกทาสให้หมดสิน้นแต่การเลิกทาสนั้นไม่ใช่ของง่ายเพราะนายเงินก็ต้องอาศายาัยทาสทาสก็ต้องอาศัยนายเงินถ้าเป็นไทยแก่ตัวทันทีก็ไม่รู้ที่จะทำกินทรงใช้เวลาถึง20ปีในการเลิกทาสโดยค่อยๆดำเนินการตั้งแต่ปีที่สวยร่าเมื่ออายุได้21ปีก็จะเป็นไทแก่ตัว ด้วยวิธีนี้ทั้งนายเงินและทาตต่างก็มีเวลาเตรียมตัวค่อยปลดปล่อยกันไปจนหมดตามเวลาที่กำหนดไว้พระองค์เองเมื่อว,วันเฉลิมพระชนมพรรษา,าครบสองรอบก็สละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไทยทาตที่เป็นคนดี40สคนให้เป็นไทยแล้วทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระมอ่อมพระราชทานไร่นาและเครื่องใช้สอยต่างๆที่จะได้ประ,ประกอบอาชีพ เป็นผลให้มีผู้เจริญรอยตามพระยุคลบาทไม่น้อยการเลิกทาสในประเทศต่างๆมักเป็นไปด้วยยากลำบากถึงกับฆ่าฟันกันแต่เมืองไทยเป็นไปโดยสงบมีได้มีร้าวฉานชาวโลก ยิงพากันสรรเสริญพระองค์ว่าทรงพระปรีชาสามารถยิ่งนะักในรัชการที่ห้า เป็นสมัยที่ประเทศมหาอำนาจตะวันตกออกกล้าเมืองขึ้นทางเอเชียประเทศเพื่อนบ้านของไทยล้วนตกเป็นเหยื่อมหาอำนาจเหล่านี้เสียสิ้นเว้นแต่ญี่ปุ่นจีนและไทยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพาสยามรัตนาวาปาคลื่นลมในยุคนั้นมาด้วยความยากแค้นแสนสาหัสต,ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในเมื่อถูกข่มเหงเอารัดเอาเปรียบ ยอมเสียประโยชน์ส่วนน้อยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่ไว้ด้วยสถานการณ์ดังกล่าวพระองค์จึงทรงดำเนินนโยบายป้องกันประเทศทั้งด้านเจรจาความเมืองระหว่างประเทศและเสริมสร้างกำลังป้องกันให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นด้วยความหวังว่าอย่างน้อยก็พอได้มีโอกาสต,ต่อสู้ มิใช่จำยอมแต่ถ่ายเดียวทรงทำนุบำรุงการทหารอย่างจริงจังทั้งฐานบกทหารเรือได้ตราพระราชบัญญัติการทหารขึ้นเมื่อพุทธศักราช2428พอถึงพุทธศักราช2437ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งกระทรวงกลาโหมขึ้นและได้ตราพระราชบัญญัติ ลักษณะการเกณฑ์ทหารพุทธศักราช2448ขึ้นแล้วทรงโปรดให้จัดระบบทหารตามแบบอย่างของโยุโรปมีการฝึกหัดใช้อาวุธอย่างใหม่จัดการบังคับบัญชาตามลำดับชั้นยศเปลี่ยนการเรียกนามกองทหารเป็นกรมโดยลำดับเลขทางทะเลได้มีการซ่อมแซมและสร้างป้อมประการขึ้นใหม่ จัดให้มีกองทัพเรือประจำตามเมืองท่าสำคัญสำคัญโปรดกล้าวโปรโกระหม่อมให้สร้างเรือรบเรือราดตะเวนขึ้นหลายลำนอกจากการป้องกันประเทศแล้วยังทรงจัดการรักษาความสงบภายในให้เป็นไปอย่างมีระเบียบแบบแผนจัดตั้งกรมตำรวจตะากนขึ้นแต่เดิมนั้นมีแต่กองตะเวนของกรมเมืองไม่มีประสิทธิภาพ เพียงพอสำหรับบ้านเมืองที่กำลังเจริญการตั้งคนมตำรวจนั้นยากเพราะคนไทยถือว่าเป็นงานชั้นต่าเป็นงานของคนสิ้นคิดหากินด้วยการรับจ้างเฝ้าถนนเมื่อแรกตั้งจึงต้องจ้างฝรั่งมาเป็นนายจ้างแขกมาเป็นพนซึ่งก็มีปัญหาเพราะพูดกันไม่รู้เรื่องทรงจัดการโดยเอาคนไทยเข้าแทรกทีละน้อย จนดำเนินการได้ในที่สุดทั้งในกรุงและหัวเมืองเป็นตำรวจนครบาลตำรวจภูทรทำให้ชาวต่างประเทศที่เข้ามาค้าขายเกิดความมั่นใจในความปลอดภัยยิ่งขึ้นไม่ต้องเกรงอำนาจโจรผู้ร้ายและอังยีด้านสาธารณสุขและสาธารณูปโภคก็ทรงเป็นพระราชธุระอย่างยิ่งทรงถือว่าการอนามัยของพลเมืองเป็นปัจจัยสำคัญดังนั้น จึงทรงตราพระราชบัญญัติปกครองท้องที่ขึ้นเมื่อพุทธศักราช2441กำหนดหน้าที่ในการรักษาความสะอาดกำจัดกลิ่นเหม็นน้ำเนา่าและกำจัดขยะมูลฝอยทรงจัดการให้มีการประปาทั้งจากแม่น้ำและบ่อบาดาลและจัดตั้งคณะกรรมการจัดการโรงพยาบาลขึ้นคณะกรรมการชุดนี้ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสิริราชขึ้นเมื่อพุทธศักราช2430 นอกจากนั้นยังมีโรงพยาบาลบางรักโรงพยาบาลเสียจริตโรงพยาบาลบุรพาพยาบาลและสภากาชาติทรงตั้งโอสถสภาขึ้นในปีพุทธศักราช2446ผลิตยาออกไปจำหน่ายในราคาถูกปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษแต่ทรงสนับสนุนให้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลเอกชนขึ้นหลายแห่งซึ่งยังดำเนินการมาถึงทุกวันนี้ เช่นโรงพยาบาลบางกอกเนื้อส so is ิงโฮมโรงพยาบาลเซนหลุยโรงพยาบาลโรคเรื <S <S <All S 2> ้อนเชียงใหม่เป็นต้นเกือบตลอดรัชกาลทรงโปรดที่จะเสด็จเยี่ยมราษฎรทั้งในกรุงและหัวเมืองบ่อยครั้งที่เสด็จอย่างลำลองมิให้ผู้ใดทราบเรียกว่าเสด็จประพาตตน การเสด็จเยี่ยมราษฎรนี้เป็นประโยชน์ในการบริหารราชการมากทรงเข้าถึงราษฎรโดยทั่วไปสรงทราบถึงความทุกข์ทอดพระเนตรเห็นช่องทางที่จะทําให้เกิดความสุขพระศกนิกรในราชการนี้ไม่มีความรู้สึกว้าเวได้รับแต่ความร่มเย็นนอกจากนั้นยังได้เสด็จพระราชดำเนินต่างประเทศถึงเจ็ดครั้งมีเมืองชาวาสามครั้ง อินเดียพมา่ามาลายูแห่งละครั้งและที่สำคัญคือสเสด็จเยือนนานา,นาประเทศในทวีปยุโรปถึงสองครั้งโดยไม่ได้ทรงย่อท้อต่อพยันตรายและความยากลำบากเพราะการเดินทางครั้งกันนั้นมิได้สะดวกสบายเช่นในปัจจุบันการสเสด็จต่างประเทศของพระองค์ได้สร้างพระราชไมตรีกับนานา,นาประเทศให้รุ่งเรืองเผยแพร่เกียรติคุณของประเทศให้ปรากฏ ทั้งยังได้นำแบบแผนอันดีมาพัฒนาประเทศพระราชจริยาวัดพระปรีชาสามารถของพระองค์ได้รับความยกย่องจากประมุขของประเทศสำคัญสำคัญเป็นเหตุให้บางประเทศที่คิดจะเบียดเบียนไทยต้องระงับยับยั้งความคิดนั้นและเมื่อมีผู้แทนหรือประมุขของประเทศใดมีโอกาสมาเยือนประเทศไทยก็ทรงรับรองอย่างดีเยี่ยมโดยมีสิ้นเปลือง เพราะทรงทราบถึงความนิยมของชาวตะวันตกในเรื่องธรรมชาติทางด้านการพระศาสนาทรงสนับสนุนมากในเรื่องการศึกษาทรงตั้งสถานศึกษาที่สำคัญสองแห่งคือมหามงกุฎราชวิทยาลัยที่วัดบอวรนิเวศและมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุ เป็นประโยชน์ในการศึกษาพระพุทธศาสนามาจนกระทั่งทุกวันนี้ทรงสร้างพระอารามเพียงไม่กี่วัดเพราะวัดมีอยู่มากพอสมควรแล้ววัดที่ทรงสร้างก็เป็นวัดขนาดเล็กเพื่อสะดวกในการบำรุงรักษาแต่ทุกวัดที่ทรงสร้างก็มีคุณค่าทางศิลปะสูงเช่นวัดเบญจมาบอ่อพิษซึ่งได้ความคิดจากวิหารพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกวัดราชบอพิษซึ่งย้อนสร้างโดยใช้พระาธาตุเจดีย์เป็นประธานมีวิหารทิศทั้งสวิหารหนึ่งเป็นวิหารหลวงคือพระอุโบสถอีกวัดหนึ่งคือวัดนิเวศธรรมประวัติที่บางประอินสร้างตามศิลปะตะวันตกภายในประดิษฐานพระพุทธรูปทางด้านวรรณคดี ทรงพระปรีชาสามารถพระราชนิพนธ์ไกลบ้านเป็นพระราชนิพนธ์ที่ยอดเยี่ยมทางความเรียงพระราชวิจาร์เรื่องต่างๆล้วนทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์โบราณคดีอย่างยิ่งเช่นเรื่องพระราชพิธีสิบสองเดือนบันทึกความทรงจํากรมหลวงนรินเทวีที่สําคัญที่สุดคือพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องเงาะป่าซึ่งทรงพระราชนิพนธ์ระหว่างทรงพระประชวรเจ็ดวัน เมื่อแสดงเป็นละครรำแล้วทั้งงามทั้งไพเราะจับใจ ที่เสด็จอยู่ในโลกนั้นน้อยนะเพียงห้าสิบปีก็เสด็จสวรรค์ขันไลในวันที่23าตุลาคมพุทธศักราชสองพันับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตหลังจากทรงพระประชวรไม่นานทันทีที่ข่าวสวรรคตแพร่ออกไปเสียงร้องไห้คร่ำครวญระงมตั้งแต่บนพระที่นั่ง กระจายไปทั่วทั้งเมืองทั้งประเทศเมื่อเวลาอัญเชิญพระบรมศพจากพระราชวังดุสิตถึงพระราชวังหลวงตามถนนราชดำเนินท่ามกลางความมืดท่ามกลางเสียงฟ้าคำรนมีแต่เปเลวเทียนควันทู่กลิ่นดอกไม้ สองข้างทางวอมแวงพอพระบรมศพขึ้นพระมหาปราสาทฝนก็หลังลงมาแข่งกับน้ำตาของชาวเมือง